มีชัยโอ้ยินดีด้วยกับน้องเบียร์นะครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะผมวัยรุ่น ยุคนี้ชัดเจนนะผมไม่คุยเยอะครับ จ่ายเงินสดรับรถกลับบ้าน สามคำรู้เรื่องนะครับโอ้โหขอให้น้องเบียร์โชคดีมีชัยนะผมทำกิจการงานใดขอให้มั่งคั่งร่ำรวยรวยรวยยิ่งขึ้นไปครับผมรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปนะครับเฮงเฮงหมานหมานรวยรวยโชคดีมีชัยนะครับน้องเบียร์น้องเบียร์ทำ นี่อยู่นะผมทำเช่า พระบูชาอยู่นะครับก็อุดหนุนน้องเบียร์ได้นะครับอืมครับผม นนทบุรีเราแล้วนี่แหละ ได้ สามห้าศูนย์ Z สวยๆแล้วผมแต่งอย่างหล่อแล้วครับคันนี้ไฟท้ายนิสโม่ด้วยนะครับโอ้โหเฮงเฮงรวยรวยนะครับน้องเบียร์โชคดีมีชัย มัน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 รวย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  อืม โชคดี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 ยินดีด้วยยินดีด้วย โอเคนะครับผมยินดีต้อนรับน้องเบียร์สู่ครอบครัวคาร์ซิ่งนะผมเฮงเฮงรวยรวยโชคดีมีชัย ก็รถสปอร์ตก็มีมาเรื่อยๆนะครับผมลูกค้าต้องการซื้อต้องการขายก็มาได้เลยครับผม ผมรับซื้อเองโดยตรงนะครับอ่าสามเจ็ดศูนย์ Z สามห้าศูนย์ Z นี่โดยตรงนะครับอ่าสามห้านะครับอีโวสวัสดีครับสวัสดีครับน้องคิวน้องสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับผมวัยรุ่นยุคนี้ <laughs> ชัดเจนวัยรุ่นยุคนี้ชัดเจนนะครับผมเฮงเฮงรวยรวยนะครับน้องเบียร์ยินดีด้วยครับผมโชคดีมีชัยมันหมานมันหมานเฮงเฮง ขอบคุณครับ